Listen to the fever of the glitter. Listen to the fever of the sweeter from the shaking her toe feet, a drink of beater strong. I got a high strength feeling like a beaver bump. Ah.
ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ในเมื่อเจ้าตัวเล็กเขาซน แล้วก็อาจจะโดนอะไรหนีบ นี่คือ <laughs> ผลลัพธ์ของการซนของเขานะครับ เขาโดนประตูหนีบครับ ประตูบ้านนะครับ เนื่องจากว่า อ่า ตัวประตูบ้านเนี่ยเป็นบานสไลด์นะครับ แล้วก็เขา อ่า ซนไปซนมาจนทำให้ตัวประตูบ้านแบบนี้ครับ หนีบ คือมือเขาเนี่ยเขาจับสไลด์ประตูแบบว่าเล่นไปเล่นมานะครับ แล้วก็เนื่องจากประตูบ้านเนี่ยไม่ได้แบบว่า เอ่อ มีอาการหน่วงอะไรเลย ก็คือเด็กเนี่ยสามารถเลื่อนได้ง่ายมาก พอเลื่อนได้ง่ายก็จะทำให้ตัวประตูอะครับ มันไหลแล้วก็ไปกระแทกกับขอบตรงนี้ครับ จึงทำให้มือเขาเนี่ยบวม คือตอนแรกเราก็กังวลมากๆนะครับ นี่คือภาพตอนแรก เขาร้องแบบร้องไม่หยุดเลยครับ จะเป็นห้อเลือดตรงข้อนะครับ ตรง ตรง ตรงข้อของหัวแม่โป้งของเขาอะนะครับ จะเป็นเหมือนกับเป็นห้อเลือด แล้วเราก็พาเขาไปโรงพยาบาล แต่คราวนี้โรงพยาบาลบางโรงพยาบาลหรือคลินิกนะครับ ก็อาจจะไม่ได้มีหมอเฉพาะทางนะครับ แต่ว่า อ่า โรงพยาบาลใหญ่ๆก็สามารถเอ็กซเรย์ได้ แต่ทีนี้เราก็กลัวว่ารังสีเอ็กซเรย์จะมีผลต่อเจ้าตัวเล็กนะครับ ก็เลย <laughs> คิดว่า อ่า หาข้อมูล เราก็หาข้อมูลแบบว่าในสื่อต่างๆนะครับ ก็ปรากฏว่าถ้าในกรณีที่ อ่า การกระแทกนะครับ ทำให้นิ้วเขาเนี่ยไม่ผิดรูปนะครับ ไม่ผิดรูปนะครับ แล้วเขาก็ยังพองอได้บ้าง แต่ก็อาจจะร้องนะครับ โดยที่เขาก็เจ็บของเขาอะนะครับ ทีนี้เราก็จะต้อง อ่า ดูว่าถ้าเขายังพองอได้แล้วนิ้วไม่ผิดรูป โดยที่ อ่า การกระแทกนั้นเนี่ยไม่มีแผล เราก็อาจจะใช้ เหมือนกับ อ่า ยาทาแก้บวมพวก อย่างเช่นแซมบักเอยยาหม่องเอย ก็จะทำให้ตัวแผลของเขาเนี่ยยุบลงได้ ตอนโดนนะครับ ถ้าโดนตอนแรกๆเนี่ยควรใช้ อ่า ผ้าเย็นหรือน้ำแข็งที่ห่อด้วยผ้าประคบนะครับ คุณหมอที่คลินิกใกล้ๆบ้านก็แนะนำด้วยนะครับ บอกว่าให้ประคบ แต่พอเว้นระยะไปพอมันเริ่มเขียว เริ่มมีความเขียว อันนี้ต้องใช้น้ำอุ่นประคบครับ ก็ อ่า ใช้เวลาประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ครับ เขาก็จะหายเองครับ คุณพ่อคุณแม่ก็อย่าตกใจนะครับ ในกรณีที่เจ้าตัวเล็กเขาโซนจนแบบว่าเป็น อ่ แผลไม่ใช่เป็นแผลเป็น เป็นการกระแทกที่บวมจนเขียวนะครับเราก็ต้องอดทนนะครับเราต้องใจแข็งโดยที่เราจะต้องไม่แบบว่าตื่นตระหนกนะครับบังเอิญคุณย่าเขาก็บอกว่าปกติเด็กๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับเขาก็มีประสบการณ์แล้วก็ยายก็ confirm ด้วยก็เลย รักษากันด้วยแบบวิธีง่ายๆนะครับพอโดนปุ๊บใช้น้ำเย็นประคบนะครับเว้นไปหนึ่งวันก็ค่อยใช้น้ำอุ่นประคบใช้แซมบักทาก็ได้นะครับเพราะการอาการปวดและบวมได้นะครับก็เป็น บทเรียนของเจ้าตัวเล็กนะครับที่เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันกับคุณพ่อคุณแม่นะครับตอนนี้มือเขาก็หายเป็นปกติแล้วนะครับเราก็เลยเอาข้อมูลนี้มาแชร์กันนะครับในมุมมองของคุณพ่อคุณแม่ผมเองเนี่ยเพิ่งเคยเห็นการบาดเจ็บของเจ้าตัวเล็กเป็นครั้งแรกเพราะว่าเวลาเขาร้องเนี่ยเขาร้องแบบเหมือนเหมือนแบบเขาไม่เคยร้องแบบนี้มาก่อนนะครับร้องไม่หยุดนะครับแต่ว่าเราก็ต้องดูว่าถ้าเราไปโรงพยาบาลก็ต้องเอ็กซเรย์เราก็ต้องยอมรับว่าเด็กอายุขวบนิดๆเราก็จะต้องแบบว่าชั่งใจว่ารังสีเอ็กซเรย์นั้นเนี่ยโอเคไหมถ้าเราโอเครับได้ก็ให้คุณหมอเอ็กซเรย์นะครับก็ดูดู ข้อต่อของกระดูกแต่ถ้าเราไปก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณสัก สี่ห้า ชั่วโมงได้กว่าจะเอ็กซเรย์ดูผลเอ็กซเรย์แล้วก็ทำเฝือกนะครับหรือไม่ก็จะต้องแบบว่าติดต่อเรื่องยาเรื่องอะไรก็ใช้เวลานานพอสมควรแต่ถ้าเป็นแผลที่ เป็นการบาดเจ็บหรือเป็นอุบัติเหตุที่แบบไม่ได้ไม่ได้เป็นแผลถลอกจนมีเลือดออกมาหรือนิ้วไม่ผิดรูปนะครับเราก็รักษาเองได้ครับโดนปุ๊บใช้น้ำเย็นครับอ่าไม่ใช่น้ำเย็นโดนปุ๊บใช้น้ำแข็งโดยที่เอาผ้าพันน้ำแข็งประคบนะครับแล้วก็อ่าพอเว้นระยะไปหนึ่งวันก็จะใช้น้ำที่เรียกว่าชุบผ้าเป็นน้ำอุ่นนะครับเราก็เอาผ้าอุ่นเนี่ยประคบได้เป็นประคบร้อนแทนด้วยนะครับเมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งวันก็เป็นหนึ่งข้อมูลที่เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับอย่าตกใจนะครับเหมือนผมเนี่ยผมตกใจมากแต่ก็พยายามหาข้อมูลแล้วก็คลี่คลายตอนนี้นิ้วเขาหายเป็นปกติแล้วครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ